ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยวุ่นวายมากๆเลยนะเพราะว่าฝนตกนะครับทุกคนก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะมีส่งมอบ1คันนะครับก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นั่นเองคันนี้นะครับลูกค้าจะมารับเองตอนแรกว่าจะให้พี่ต่ายไปส่งแต่ว่าเปลี่ยนใจนะครับโดยลูกค้าเนี่ยลูกชายเนี่ยอยู่ที่เกาหลีนะออกรถให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ใช้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าที่ติดตามพี่ต่ายด้วยรถที่เลือกใช้นะครับแน่นอนแหละรุ่นนี้ขายดี Cab 4 Highlander 2.2 เกรด Z เกียร์อัตโนมัติที่เราเห็นนะครับเทาใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวเทาเอลบรูซนั่นเองราคาตั้งขายณปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ 991,000 บาทขาวมุกโดโรไมต์เพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับจะเป็น 998,000 บาทนั่นเองรถลูกค้าเริ่มมาเข้าศูนย์บริการแล้วนะ วุ่นวายนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าปกติพี่ต่ายจะถ่ายข้างหลังใช่ไหมวันนี้มัวแต่เตรียมรถคันนี้อยู่เตรียมไว้แหละแต่ฝนตกนะ ไฟหน้านะครับของเขานี่บอกเลยว่ามีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็มีก็เรียกว่าลงตัวมากๆนะครับ ทันสมัยดูวัยรุ่นไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วก็ตัวล้อแม็กซ์ของเขาเองเนี่ยจะมาพร้อมกับเจ้าตัวล้อแม็กขนาด18นิ้วเงาวับเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวยางเนี่ยเขาให้ยางที่ดีมามากๆเลยทุกคนยางบริสโตน แล้วอะไรต่อ พี่ต่ายจะพูดถึงระบบความปลอดภัยนะครับมีมาให้เลยไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นทางลาดชันก็มีมาให้ลงทางลาดชันเนี่ยพี่ต่ายลองขึ้นเขากระโดงแล้วลองใช้ดูนะเขาใช้ได้จริงๆ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะก็มีให้ใช้นะครับดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีอันนี้ก็ต้องบอกเลยแล้วกันด้านหน้านะครับก็เป็นระบบเป็นดิสเบรกนะครับระบบเบรกนะเป็นดิสเบรกมาพร้อมกับเจ้าตัว ABS และระบบเสริมแรงดันน้ำมันเบรกทำให้เราไม่ต้องเหยียบเบรกแรงๆนะครับ เหยียบพอประมาณเดี๋ยวเขาก็ช่วยให้อันนี้อย่างเงาวับเลย การสะเทือนนะครับก็จะเป็นเหมือนรถเก๋งเลยนะเป็น coil spring เห็นไหม รุ่นนี้นะครับลูกค้าก็จะได้เจ้าตัวบันไดข้างมาจากโรงงานเลยแล้วก็มีสัญญาณกันขโมยใบปัดน้ำฝน built-in จะยกต้องมีวิธีการยกของเขาด้วยนะ แล้วก็ตัวจานรองมือเปิดประตูพี่ต่ายติดตั้งเพิ่มเลยนะแล้วก็ ในส่วนของตัว มือเปิดประตูที่พี่ต่ายชี้ขออนุญาตชี้ตรงนี้นะครับคือมันเป็นโครเมียมอยู่แล้วเราก็ติดแค่จานรองแค่นั้นเองจบ มี immobilizer มาให้นะครับแล้วก็สัญญาณการขโมยเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไว้เลยแล้วกันนะครับฝั่งนี้ เปิดรับแดดรับลม นี่ การสะเทือนด้านหลังของรุ่นนี้นะครับจะเป็นแหนบแต่ว่าแหนบเนี่ยเขาใช้เพียงแค่3แผ่นเท่านั้นเองเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู ไม่กระด้างนะเพราะว่าแหนบด้านบนเนี่ยยาวสุดเลยเวลาที่เราวิ่งรถเปล่าเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย เขาจะเป็นตัวที่รับน้ำหนักนะครับแล้วก็เป็นแหนบที่มีความให้ตัวความยืดหยุ่นสูงแต่ว่าพอเราบรรทุกปุ๊บแหนบนะครับแผ่นเนี้ยแผ่นรองลงมาเนี่ยก็จะช่วยรับน้ำหนักแล้วก็หนักสุดก็จะเป็นแผ่นด้านล่างนั่นเองวางไว้บนเพลานะครับเราสังเกตดูว่าเฮ้ยใต้ท้องรถเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสูงเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปทางต่างระดับเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคนะครับก็สามารถไปได้แบบสบายชิวๆโอ้โหยางใหม่ นี่ ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ Triple Armor นะครับจะเป็น ไฟท้าย3ชั้นนั่นเองไฟเบรกจะอยู่ด้านบนสุด กันชนท้ายนะครับหลายเสียงเรียกร้องมาโอ้เมื่อไรจะเปลี่ยนใหม่ก็คงจะอยู่กับเจ้า D-Max คันนี้นะครับไปจนจบเจเนอเรชันนี้ก็ไม่นานนะครับน่าจะรอเวลาประมาณสัก 4-5 ปีประมาณนี้แหละ <laughs> เราก็ชมความสวยงามของเขาไปก่อนในส่วนของเจ้าตัว สติกเกอร์นะครับ 2.2 Max Force ก็มีมาให้เช่นกัน แบบนี้เลย คันสีขาวน่าจะเริ่มมาแล้ว ท่านน้องจันลูกค้าใครท่านน้องจันของเหมียวไหม ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ภายในของตัวเกรด Z บอกเลยว่าทำหรูหรามากๆคันนั้นก็เป็นเกรด Z เหมือนกันนะสีขาวแต่ว่าพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานี่ภายในของเขานี่ทุกคนมันดูหรูหรามากๆเลยเป็นสีดำมีตัวล็อกเด็กให้ด้วยไม่ใช่ว่าล็อกเด็กนะตัวเนี้ยเนี่ย ใช้ได้บุนุ่มนะครับแล้วก็ยางปูพื้นเนี่ยเป็นแบบพรีเมียมเลยนะ แท้จากโรงงานแล้วก็เบาะนั่งของเขาดูสังเกตดูมันจะมีการปรับเอนไปด้านหลังได้เวลานั่งเนี่ยทำให้เรานั่งได้สบายแล้วก็เข่าเนี่ยเขาจะมีการปรับองศาให้พอดีเลย บันไดข้างมีให้นะครับแล้วก็ตัวมือจับเนี่ยมีให้ทั้งซ้ายทั้งขวาขึ้นลงสะดวกนะโดดเด้งดึงเด้งดึงเลยนะครับไม่ต้องกลัวหักแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวแอร์ด้านหลังซึ่งหน้าร้อนประเทศไทยตอนนี้เมื่อวานก็40องศาวันนี้ฝนตกเขายังชั่วหน่อยแอร์เย็นถึงเร็วแน่นอนที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ขออนุญาตปิดนิดนึง ภายในนะครับเขามีอะไรกันบ้างภายในตัวนี้นะครับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นเจ้าตัวสีดำ piano black นั่นเองที่ใส่ขวดน้ำมีให้ประตูทั้ง4บานนะแล้วก็ตัว พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับหุ้มหนังมี cruise control ให้นะแล้วก็กุญแจนี่กุญแจเป็นกุญแจรีโมทเราสังเกตได้ง่ายๆนะว่ากุญแจไหนเป็นกุญแจตัว Z นี่ดูจากตรงนี้ นี่ นะครับบุนุ่มมาให้จอกลางนะครับตัวนี้ใช้จอกลาง8นิ้วนะรองรับ Android Auto Apple CarPlay ช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 เยอะนะครับแอร์ของ Isuzu เนี่ยก็มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้เช่นเดียวกันเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับโหมด Revtronic แล้วก็ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะครับ 2.2 Max Force เนี่ย มันเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเว้ย ข้อดีของมันเนี่ยด้วยจำนวนเกียร์ที่เยอะเนี่ยมันยังทำให้เจ้าคันนี้เข้าเกียร์ได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็นุ่มนวลในทุกรอบความเร็วนั่นเองโอ้โหแน่นอนวิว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  คิดครับเบาะนั่งคู่หน้านะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax นั่นเองซึ่งเจ้าตัวเบาะฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้เดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องยนต์กันนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนะ เราตั้งกล้องไว้ตรงนี้คงจะไม่มีใครมาเหยียบกล้องเรานะ ร้อนๆเลยทุกคนฝากระโปรง อีอ่ะนี่ ตัวเครื่องยนต์นะครับเจ้าตัวนี้บอกเลยว่ามาพร้อมกับขุมกำลังใหม่ล่าสุดจาก Isuzu ของเรานะครับเป็น 2.2 Max Force เอาจริงๆ 2.2 มันมีมานานหรือยังมันก็ตั้งแต่สมัย KB เมื่อ 40 ปีที่แล้วนั่นแหละแต่มันคนละเครื่องยนต์กันนะ แล้วก็ไม่ใช่ตัว 1.9 นะครับตัวนี้ไม่ใช่เอา 1.9 มาขยายเสื้อสูบฝาสูบ การสูบนะครับเพลาเข้าเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยวตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยเทอร์โบนะครับใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการควบคุมครีบนะตอบสนองเร็วมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้ แรงม้านะครับจะอยู่ที่150แรงม้าไม่ใช่163แรงม้านะครับแรงบิดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่400นิวตันเมตรแล้วรอบกว้างอยู่นะ 1,600 รอบถึง 2,400 รอบ โอ้โหอันนี้เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดนิดนึง อ่ะโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายฝากนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสอบถามราคาไปสอบถามได้ที่เพจต่ายอีซูซุนะครับเพราะว่าถ้าคอมเมนต์ YouTube นี่อาจจะช้านิดนึงแต่ถ้าเพจเนี่ยตอบไวเพราะพี่ต่ายจะอยู่หน้าเพจเป็นหลักนะก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ